หัวข้อเทศของวันนี้คือ พ่อใหม่ แม่ใหม่ สำหรับคนที่เพิ่งได้เป็นพ่อใหม่หรือแม่ใหม่ มันก็จะมีความกดดัน ที่เราจะต้องเป็นแม่ที่ดี พ่อที่ดี เราไม่อยากจะเลี้ยงลูกออกมาไม่ดี กลัวลูกจะเจ็บ กลัวลูกจะป่วย กลัวจะสอนเขาไม่ถูก กลัวจะแก้ไขปัญหาไม่ถูก ของพวกนี้มันเป็นความกลัว มันก็เป็นเรื่องปกติที่จะกลัว แต่อันเนี้ยมันมาจากการที่เราไม่เข้าใจหน้าที่เข้าใจความเป็นจริง ลองคิดดู ว่ามีนักเรียนที่ไหนเข้าไปเรียนหนังสือแล้วรู้หนังสือแล้ว ถ้าอย่างนั้นไปเรียนทำไมอ่ะ มีใครบ้างที่จะไปเรียนเป็นหมอ แต่รู้จักเป็นหมอเรียบร้อยแล้ว เป็นใครบ้างที่จะไปเรียนเป็นทนาย แล้วก็รู้ว่าเป็นทนายเป็นยังไงเรียบร้อยแล้ว กี่คน น้อยมาก เพราะว่าทำไม มันเป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะเรียน นักเรียนจะต้องเอาประสบการณ์ของคนอื่น เอาเรื่องราวของคนอื่น มาเค้นมาเรียน มาฝึกมาศึกษา แล้วก็เรียนรู้จากการทำผิดของตัวเอง นักเรียนไม่กี่คนหรอกจะได้สอบผ่านทุกอย่างเต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อยไม่ค่อยหรอก ส่วนใหญ่ก็ต้องตกบ้างทำผิดบ้าง เรียนรู้ว่าเราผิดตรงไหน ดูซิว่าเราเรียนหนังสือไม่ดีตรงไหนแก้ไขยังไง วิธีดูง่ายๆนะ พ่อแม่ที่มีลูกคนเดียวกับพ่อแม่ที่มีลูก2 3 4คนจะเลี้ยงต่างกันมากเลย ลูกคนแรกวางก็ไม่ได้ต้องอุ้มตลอดอ่านหนังสือทุกอย่าง โทรหาหมอทั้งวันปรึกษาคนนี้ปรึกษาคนนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ลูกคนที่3คนที่4ล่ะตกปุ๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ลุกเอง กินอะไรผิดโอ๊ยนิดเดียวดีกว่าสุขภาพ ใช่ไหมร้องไห้ไม่เป็นไรปกติร้องแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขามีประสบการณ์แล้วเขาถึงรู้ ดังนี้ในฐานะเป็นพ่อใหม่หรือแม่ใหม่ เราไม่ต้องกลัวหรอกว่าเราทำถูกหรือทำผิด เราอะมีหน้าที่แค่ทำดีที่สุด แล้วก็เรียนรู้ เพราะว่าทุกคนในโลกนี้ที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย น้อยมากที่พ่อแม่ถูกทุกคนทำเป็นทุกอย่างเลี้ยงเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างน้อยมาก หรือว่าจะเรียกว่าเกือบไม่มีด้วยซ้ำ พ่อแม่ทุกคนมีนิสัยไม่ดีพ่อแม่ทุกคนมีจุดที่ตัวเองไม่เข้าใจตัวเองไม่รู้ แต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือทำดีที่สุด แล้วบุญกรรมเขาจะพาไปเอง เราเป็นชาวพุทธเราเชื่อในผลแห่งกรรมกฎแห่งกรรม มันไม่ใช่แค่ว่าพ่อแม่หรอกที่จะกำหนดอนาคตของเด็กคนนี้ มันอยู่ที่กรรมเขาด้วย ดังนี้เรารับผิดชอบแค่ฝ่ายของเรา พ่อแม่มีหน้าที่อะไรเราทำตรงนั้น เลี้ยงดูด้วยให้ปัจจัยสี่ให้ความรักให้ความสนใจ พอแล้ว ที่เหลือให้กรรมเขาพาไปเอง ดังนี้โดยสรุปเป็นพ่อใหม่เป็นแม่ใหม่เป็นนักเรียนใหม่เป็นพระใหม่เป็นชีใหม่เป็นคนมาอยู่ใหม่ คนใหม่อ่ะแค่มีหน้าที่ปรับหน้าที่เรียนรู้ ไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ถูกหรอกคือมีหน้าที่ทำเต็มที่ ให้ความร่วมมือเต็มที่ทำเต็มที่นั่นคือหน้าที่ของเราเท่านั้น ถ้าเราทำเท่านั้นได้แล้วทุกอย่างมันก็ลงตัวเองแหละ นะ อ่ะขออนุโมทนาคนที่มาทำบุญวันนี้เราตั้งใจรับพร